เห็นแพ็คแล้วแล่นมาหา หิวแล้วมั้ง เหนื่อยอยู่ล่ะ
สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกับเฮาสองคนครับ
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัว มื้อนี้พาพี่พาน้องมากิน อิหยังเกาะ แกงไข่ผำพี่น้อง อ่อม อันนี้อ่อมเขียด เขียดโม่ แล้วก็ปลา
ปิ้งปลาตะเพียนพี่น้อง
ปลาตะเพียน มื้อเช้าเพิ่นไปหว่านเอาอยู่สา อันนี้เขียดโม่เพิ่นก็เป็นอิหยัง
ฝนตกพี่น้องเมื่อวาน เลยไปเงี่ยงเขียด
เงี่ยงเขียดเมื่อคืนพี่น้อง มาเด้อ นี่
ได้อ่อมน้อยหนึ่งเนี่ยนะ
ไข่ผำบางคนบางภาคเพิ่นสิบ่เคยกินเนาะค่ะ เป็นเม็ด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  คล้ายๆ ไข่กุ้งพี่น้อง เขียดโม่ โอ้ย มีตัวใหญ่
ไก่ก็บ่ได้ไปไกล ไต่ไกลพี่น้อง
อยู่หลังบ้าน หลังบ้านหลังเถียง
มันมีหนองอยู่นี่
ปลานี่ก็หว่านอยู่หลังบ้านสา
แนวอยากแนวกินพอได้กินอยู่พี่น้อง
น้ำสะดวกสบาย หากินง่าย แซ่บ ปลามันมัน
ถ้วยมันชนกันเนาะ ยำไปจังหน่อย
บางหม่องสิเอิ้นไข่น้ำเนาะ แม่นบ่ บ่รู้ แต่ทางนี้เอิ้นไข่ผำ
ปิ้งปลากับมันดีเนาะ
แซ่บ
มื้อนี้ได้ถ่ายยามมื้อเช้าให้พี่ให้น้องเบิ่ง เมื่อวานฝนตก จื้นอยู่ <laughs>
จื้น ฝนตก ช่วงบ่าย ช่วงค่ำพี่น้อง เมื่อวานก็ได้
ห้ำดอกบักม่วงติ แต่มันแข่งกับเปียกอะ
ตกเพราะยังยาก
ขี้ตมนะพี่น้อง หอมแย่ดังไหม <laughs> ของมักเพิ่นเด้นี่ ไข่ผำพี่น้อง
กินได้ทุกมื้อ บ่แข็ง นี่ว่าใส่กางเกงเจ้าของ <laughs> ใส่เสื้อขาวพุ้นเด้ แต่
กินย่อย
กินย่อย ข้างหัว ปานหยัง มัน ปลาตะเพียน
ได้แนวแซ่บๆ มา อยู่ท่งอยู่ท่าหากินหาอยากพอได้กินเด้อพี่น้อง พริก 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 พริก
ปลา ปลา
มา มา
บ่แม่นพริก บ่ได้เอาขี้ออกปะเนี่ยนี่
แซ่บบ่
ปาดคือขี้มันเจ้ ผม ผมปีรส
ปลากินผักบุ้งเนาะ แม่กินผักบุ้งเนาะ
มีบ่
มักคือหยัง เฮากินนำบ่ทันไง ให้ปลา ที่แรกนี่ผักใหญ่นำบ่ทัน
อร่อย
ขมอำลำเลยเนาะ ฝนตกใหม่เนี่ย เขียดโม่ขากำลังอ่อน แล้วตกโดนๆ มาเนี่ย ขาแข็ง ยำนี่ดังครบๆๆ นะ
แซ่บ
ใส่ถ้วยน้อยมานี่คือถ้วยใส่บ่ได้แม่นบ่
แม่น
บ่แม่นว่ามีแค่นี้เด้อพี่น้อง บ่มีพื้นที่ใส่
จับพอได้กินอยู่เมื่อคืน
จับเขียดขึ้นฮอดลูกชาย ลูกชายมักแต่
คือที่มันนะ
มาอยู่นำบ่หันก็ โอ้ ชวนไปไต่แต่เขียด <laughs> มันคัก กินเอากินเอาจนเบิดแล้วเนาะ
ของแท้ ใบบักไฟบ่
เอาเปรี้ยวๆ หน่อยจักหน่อย เบิด
เอาตัว แซ่บ ตั้งหน้าตั้งตากิน
แซ่บนัวครับพี่น้อง
แซ่บ
ตั้งหลังก็แพ็คของอยู่
<laughs> พ่อกับแม่กำลังนั่งแพ็คของค่ะ เอาพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวแล้วกันเนาะ ข้าวงายมื้อนี้ แกงไข่ผำ อ่อมเขียด แล้วก็ปิ้งปลาตะเพียนนะคะ วัตถุดิบจากหลังบ้านทั้งนั้นพี่น้องจ้า เอาสำหรับมื้อนี้
นำไฮ่นำสวน เอาสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ